ฮือฮาหวยไอ้ไข่ประเดิมงวดแรก เสี่ยเมืองคอนขอรูปหล่อไม้แกะสลักตั้งวัดดังปทุมให้กราบไหว้ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ที่วัดบึงบาประภาสวัต หมู่ที่ ห้า ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี นายกานต์พลเรื่องอร่าม อายุ สามสิบเอ็ด ปี เจ้าของกิจการเพชรทอง เค ทู เอ็น และจำหน่ายอาหารเสริม พร้อมพี่ชายนายคณิตพรหมหีต ทำพิธีแห่รูปหล่อไม้แกะสลักไอ้ไข่ ซึ่งนำมาจากวัดเจดีย์ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้มากราบไหว้ขอพร โดยบรรยากาศขบวนแห่ฉลอง มีดนตรีแตรวงและนางรำ แห่รอบพระอุโบสถอย่างคึกคัก สามรอบ ก่อนนำไอ้ไข่ตั้งประดิษฐานพร้อมทั้งจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัด มีประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงมาร่วมงานอย่างเนืองแน่น รวมทั้งดารานักร้องนักแสดงชื่อดัง อย่างไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ กรุงศรีวิไล และสดใสรุ่งโพธิ์ทองมาร่วมพิธี ภายหลังนำรูปหล่อไอ้ไข่ประดิษฐานได้ให้ประชาชนที่ศรัทธานำน้ำแดงขนมเปี๊ยะที่ไอ้ไข่ชอบถวายขอพรโชคลาภนายกานต์พลกล่าวว่าตนนับถือไอ้ไข่ เพราะบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อทราบว่ามีดารานักแสดงไปขอพรไอ้ไข่ แล้วประสบความสำเร็จหลายคน เราเองอยู่ใกล้ๆทำไมไม่ไปขอบ้าง เมื่อไปขอก็ได้ตามคาดหวังและได้เร็วทันใจ พอมาอยู่กรุงเทพก็เลยนำไอ้ไข่จากต้นกำเนิดอำเภอสิชลวัดเจดีย์มาประดิษฐานให้คนกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งใกล้เคียงโดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานีให้คนมาขอพรเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จะได้มีกำลังใจในการทำงาน ยิ่งช่วงนี้หลายคนขาดกำลังใจทำงาน ก็เลยคิดกับพี่ชายว่าขอนำไอ้ไข่มาไว้ที่วัดบึงบาประภาสวัต เนื่องจากบ้านอยู่ในย่านนี้ และอยากให้คนได้มาวัดมากขึ้น ที่ผ่านมาธุรกิจที่ทำก็ประสบความสำเร็จอย่างมากขณะที่ประชาชนที่ได้นำน้ำแดงขนมเปี๊ยะ จุดธูปถวายและขอโชคขอลาภ และส่องหาเลขเด็ดที่รูปหล่อ และเลขท้ายรถขบวนแห่ไอ้ไข่ และกล่องประทัด นำไปตีเป็นเลขเด็ด หกสองสองหก สามหก และ สามแปด ต่างนำไปซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่มีพ่อค้าแม่ค้าหวย มาตั้งแผงขายจำนวนหลายสิบแผง ขายเป็นหวยชุดใบละหนึ่งร้อยบาทกันอย่างคึกคัก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ